สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นะคะ นี่เป็นโบนัส Reading สำหรับปี 2564 หรือ 2021 นั่นเองนะคะ สวัสดีชาวราศีมังกรที่รักของผู้อ่านทุกๆท่าน สวัสดีครอบครัว Sun Moonlight สุขสันต์ปีใหม่ล่วงหน้าเลยนะคะ แล้วก็สวัสดีสมาชิกใหม่ครอบครัว Sun Moonlight Love Reading สวัสดีท่านที่ผ่านไปผ่านมานะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเช็คกันหน่อยสิว่าในปีหน้านี้จะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ เราโฟกัสไปยังเป้าหมายและสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณต้องการให้มันเกิดและทำให้มันเกิด ชีวิตคุณเป็นของคุณอย่าให้ใครกำหนดนะคะ เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย นะ ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณในทุกๆวันค่ะเอาราศีมังกรวันที่ยึดตามแบบตะวันตกเดี๋ยวแอดมินที่ดูแล channel แทนผู้อ่านจะแนบไว้ให้ใต้คลิป พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram นะคะ Facebook ข้อความความรักและสาระดีๆที่อยากจะแบ่งปันนะคะ ให้คุณมีความเชื่อนะคะ มั่นว่าทุกสิ่งเป็นไปได้เสมอนะคะผู้อ่านจะพยายามเข้าไปอย่างต่อเนื่องที่ Facebook และจะพยายามปรับปรุงให้มากขึ้นในทุกๆครั้งนะคะ Instagram สำหรับครอบครัว Sun Moonlight ของเรานะคะ ที่สนใจจะเสริมพลังงานด้วยหินมงคลหรือวัตถุมงคล ผู้อ่านไม่ได้จัดทำเป็นการค้า แต่ละชนิดก็จะมีความพิเศษเฉพาะตัวนะคะ กดติดตามได้เลยตามอัธยาศัยค่ะ บางชิ้นบางรุ่นก็อาจจะมาเป็นรอบๆหรือมีจำนวนจำกัด ขอบคุณจากใจสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมค่ะ แต่ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณนับจากจบคลิปนี้เป็นต้นไป ขอทราบ สิ่งที่จะเกิดขึ้น กับคุณ ในปี 2564 2021 ราศี มังกรค่ะ ว้าว Energy ค่อนข้างจะสวยมากทีเดียว You have the power to heal and heal the world with your decision ค่ะ ในช่วงของปีที่จะถึงนี้นะคะ 2564 เป็นช่วงเวลาที่คุณมีพละกำลังมากที่สุดนะ มี power มีกำลังมากที่สุดกำลังจากแรงผู้คนรอบด้านสนับสนุนคุณกำลังภายในจากตัวคุณเองนะ หรืออะไรใดๆก็ตามที่คุณนะคะ เคยลงทุนลงแรงไปแล้ว บอกเลยว่าทุกอย่างจะเริ่มงอกเงยในทุกๆเรื่องนะคะ ไม่ใช่แต่เฉพาะเรื่องราวของความรักเท่านั้น ดังนั้นปีหน้านี้เป็นสัญญาณที่ดีว่าเป็นปีที่คุณจะหายเหนื่อยนะคะ และคุณจะได้รับข่าวดีอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะสำคัญที่สุดเลยคือ ในปีหน้านี้นะคะ คุณจะได้ wish you need ค่ะ ได้ในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ คือเป็นสิ่งที่คุณปรารถนาจริงๆ อยากที่จะได้รับจริงๆ แล้วคุณก็จะได้รับนะ ในปีหน้าที่จะถึงนี้ ขอ message from angel สำหรับคุณค่ะ ว้าว King of Michael ค่ะ Wisdom ค่ะ สัญลักษณ์ของชัยชนะ ท่านเซนต์ไมเคิลเป็นสัญลักษณ์แห่งความรัก แห่งชีวิตที่มีความหวัง ชีวิตที่ไม่ต้องดิ้นรนต่อสู้ ชีวิตที่มันเต็มไปด้วยความรักนะคะ Energy ออกมาบอกว่าในเวลานี้สิ่งต่างๆที่คุณขอแล้วขออีกสำหรับราศีมังกรนะ ภาวนาแล้วภาวนาอีก แต่เหมือนบางครั้งประตูอาจจะไม่ได้เปิดออกในทันที แต่ในหนนี้นะคะ Open Communication ประตูทุกบานเปิดออกแล้ว และคุณกำลังจะได้รับข่าวดี สิ่งดีๆที่คุณคาดหวัง ข่าวใหม่การเริ่มต้นชีวิตใหม่สำหรับบางท่านนะ ทั้งชีวิตของคุณ การงานของคุณและความรักของคุณ มีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ด้วยหมายถึงอาจจะได้รับข่าวดีในการที่จะทำให้คุณนะคะ เปลี่ยนแปลงอนาคต เช่นก็อาจจะเตรียมตัวเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาว อาจจะได้พบรักที่มั่นคง คู่รักของคุณนะคะ จะเริ่มประชิดตัวนะคะ <laughs> เหมือนกับว่าเริ่มที่จะมีคอมมิตเมนต์จนถึงขั้นมองเห็นอนาคตวันข้างหน้า มองดูคนโสดน่าจะไม่เหงานะในช่วงปีนี้บอกเลย ขอ message from angel อีกหนึ่งใบค่ะ ว้าว Six of Earth Gift of money time or offer effort ขอโทษค่ะ คุณจะรับการ offer คุณจะรับการ support นะคะ จากตัวคุณเองด้วยผลผลิตต่างๆที่คุณเคยสร้างทำมาคุณจะได้รับ แล้วก็คู่ของคุณหรือในเรื่องการงานหรือ partner ในเรื่องธุรกิจจะให้การ support คุณเป็นอย่างดี คุณจะได้พบรักที่ทุ่มเท แล้วก็ในเรื่องการงานการเงินของคุณที่ทุ่มเทไปบอกเลยว่า ปีหน้านี้นะเป็นปีที่คุณเตรียมจะต้องกอบโกย ปีที่ผ่านมาอาจจะเหนื่อยกับการที่ว่าทุ่มเทลงทุนลงแรงแต่ปีหน้านี้จะเป็นปีแห่งการกอบโกย ในเรื่องของความรักนะมี new career เกิดขึ้นนั่นหมายความว่าที่รักคะบางท่าน move on มาได้สักระยะ คุณได้พบรักครั้งใหม่ที่เรียกได้ว่าสายเปย์เปย์สุดๆ <laughs> เปย์ความรักนะจ๊ะ หรือจะเปย์ด้านอื่นมันก็อยู่ที่คุณภาวนานะ แต่ขอให้เอาความรักมาเป็นตัวเริ่มต้นก่อนเป็นอันดับแรกดีที่สุดนะ เอาล่ะไหนขอดู Main Energy ของคุณหน่อย โอ้ Major Judgment คือการเริ่มต้นใหม่ถือกำเนิดใหม่ชีวิตใหม่นะเป็น Positive มากๆนะคะจริงๆแล้ว Positive ทุกอย่างถ้าคุณมองให้เห็นในแง่ดีของสิ่งนั้นและทำมันให้สำเร็จแต่ Judgment 100% 100% ที่คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คาดหวังคุณอยากพบรักครั้งใหม่ที่ใช่คนที่ใช่มานานแล้วใช่ไหมคะ Energy ออกมาบอกว่ามีโอกาส 100% ต้องบอกว่าแบบนั้นนะคะถ้าพลาดเป้าไม่เป็นไรตั้งเป้าหมายใหม่แล้วก็เริ่มต้นทำใหม่นะคะอย่าให้อะไรก็ตามมาบั่นทอนความรู้สึกคุณนี่คือการเริ่มต้นใหม่ตายแล้วกลับฟื้นนะถ้าตามภาษา ที่ฟังกันง่ายๆแล้วก็เข้าใจง่ายๆนะหมายถึง คุณคนเดิมได้จากไปแล้วในเวลานี้คุณ กลับฟื้นขึ้นมาใหม่เป็นคนใหม่ที่ยอดเยี่ยมและคุณก็จะได้พบผู้คนรอบข้างที่ยอดเยี่ยมการงานการเงินมันจะฟื้นขึ้นมามากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเลยนะหลังจากปีที่แล้วค่อนข้างจะซึมเศร้านะคะในปีที่จะถึงนี้มันจะฟื้นขึ้นมาอย่างที่ได้ว่าคุณมีความรู้สึกว่ามันคือปาฏิหาริย์เหมือนกันนะแล้วก็ในเรื่องความรักว่าอ่านมองดูคุณจะได้มีการรื้อฟื้นความสัมพันธ์ที่ดีด้วยได้พบรักครั้งใหม่ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคนนี้ทำให้คุณมีชีวิตชีวาด้วยแล้วก็บางคู่ Judgment เป็น energy ของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะอาจจะเปลี่ยนสถานะเป็นคู่มั่นเป็นภรรยาหรือว่าเป็นคนรักที่มีความรักที่มองไปเห็นอนาคตในวันข้างหน้าร่วมกันเลยทีเดียวนะคะ ว้าวช่างยอดเยี่ยมจริงๆนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาถามข้อความจากแองเจิลกันหน่อยนะ ขอทราบสิ่งที่จะเกิดขึ้นค่ะ สำหรับราศีมังกรในปี 2021-2564 นี้ Five of Wands, The Moon เอาละค่ะ ในปีหน้าที่จะถึงนี้นะคะเป็นปีที่ได้ว่า ความเครียดความกังวลนะคะในเรื่องของการต่อสู้โดยในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ คุณจะกลับมามีสติมากยิ่งขึ้น นะคุณจะไม่มีการต่อสู้อะไรที่มันไร้สาระนะอะไรก็ตามที่มันวนเวียนอยู่ในหัวคุณ คุณจะเริ่มคิดมองเห็นความจริง แล้วก็พยายามหาทางออกและในท้ายที่สุดนะ Four Pentacles ออกมาบอกว่าคุณหาทางออกได้ คุณตัดสินใจโฟกัสมาที่ตัวเองนะเหรียญอยู่ในมือแล้วเหรียญอยู่เต็มหีบนั่นหมายความว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณเห็นแก่ความรู้สึกของคุณมากที่สุด เห็นแก่ความต้องการของคุณมากกว่าครั้งไหนๆในช่วงปีหน้านี้ และมันทำให้คุณประสบความสำเร็จนะ คุณอาจจะได้พบ กับความรักที่ดี การงานการเงินที่มั่นคงนะ King of Cups การ offer love จากใครบางคนกำลังจะเข้ามานะ คุณอาจจะต้องปวดหัวในเรื่องของการตัดสินใจเลือกด้วย เพราะ Four of Pentacles ออกมาบอกอย่างนั้น จะมีเกณฑ์ว่าคุณมีเกณฑ์การเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่ทำสิ่งใหม่ๆ เพื่อที่จะไม่ให้ตัวคุณเองเนี่ยติดอยู่ในวังวนเดิมๆที่ผ่านมาอีกต่อไปแล้วนั่นเอง Adjustment ขึ้น 2 ครั้งเลยนะคะ ทั้ง Major Arcana นะคะ ทั้ง Major แล้วก็ Energy ของคุณในปีที่จะถึงเนี้ย คุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ เปลี่ยนผ่านโยกย้ายนะ เรียกได้ว่าโยกย้ายดวงดาว โยกย้ายทิศทางนะคะ อาจมีเกณฑ์การย้ายถิ่นฐานย้ายที่อยู่และได้พบรัก หรือมีเกณฑ์การเตรียมตัวจะต้องไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนด้วยสำหรับบางท่านบางคนนะคะ มีเกณฑ์การได้ขยายกิจการงานเพิ่มเติม การงานการเงินที่คุณจะได้รับเข้ามาผู้อ่านมองดูว่าคุณจะได้รับจากหนทางใหม่ๆ มีคนรอบข้างคอยให้การอุปถัมภ์ประมาณนี้ ในเรื่องราวของความรักเนี่ย Energy New เกิดขึ้นมากเลย New Love Life นะคะ หมายถึงคุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงชีวิต พบรักใหม่ที่อาจจะเปลี่ยนแปลง อาจจะเปลี่ยนสถานะเร็วนะ บางท่านอาจจะมีข่าวดีด้วยในเรื่องของการย้ายที่อยู่นะคะ เปลี่ยนสถานะจากคู่รักเป็นคู่มั่นหมายอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ คุณมีเกณฑ์การพลิกฟื้นการเริ่มต้นใหม่ Energy ของคุณเนี่ย คุณพยายามต่อสู้อย่างหนักกับเรื่องราว toxic ที่ผ่านมาเนาะ บางท่านอาจจะพบเจอกับ toxic relationship นะ ในท้ายที่สุดปีนี้คุณจะได้รับชัยชนะ แต่บอกไว้ก่อนว่าปีที่จะถึงนี้เป็นปีแห่งการตัดสินใจเลือกตัดใครบางคนออกจากชีวิตเพื่อเริ่มต้นใหม่ หรือ เลือกงานเลือกเงิน เลือกธุรกิจ เลือกการเรียนในหนทางที่คุณมีความรู้สึกว่ามันจะทำให้คุณมีประสบความสำเร็จมากที่สุดนั่นเองนะ เอจี้ของการถือกำเนิดใหม่การเริ่มต้นใหม่ แต่เป็นการเริ่มต้นชีวิตที่มันมั่นคง คุณอ่อนล้าเต็มทีกับการต่อสู้และการต่อสู้ก็ยุติลงแล้วนะคะ คุณกำลังจะได้รับชัยชนะนะคะ คุณอาจจะได้รับข่าวสารข่าวดี ปีหน้านี้คุณอาจจะเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีมังกร ชาวธาตุน้ำ ชาวธาตุไฟและธาตุดินนะคะ ที่จะเข้ามามีส่วนมีบทบาทในชีวิตของคุณ การประสบความสำเร็จเนี่ยมันต่อเนื่องมาจากปีที่ผ่านมาเนาะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ผู้อ่านมองดูโดยรวมว่าคุณเนี่ยต่อสู้มาเยอะหรืออาจจะต่อสู้ลำพังมาค่อนข้างหนักนะแล้วก็ใครบางคนที่คุณคิดถึงอยู่ มองดูบางคู่นะคะ บางคู่มีเกณฑ์จะปรับความเข้าใจเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ แล้วก็บางท่านผู้อ่านมองดูว่ามีเกณฑ์ตัดสินใจ move on มาได้สักระยะนะคะ คาดหวังในสิ่งใหม่ๆดีๆที่กำลังจะให้เกิด ปีหน้านี้จะมีสิ่งใหม่ๆดีๆเข้ามาให้คุณได้ตัดสินใจเลือก ค่อนข้างที่จะเยอะ ดังนั้น Energy ออกมาบอกว่าให้คุณตัดสินใจเลือกบางสิ่งบางอย่างตามใจคุณเท่านั้น แต่มองดูว่าคุณจะเลือกอะไรใหม่ๆนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึก มีความสบายอกสบายใจ แล้วก็มีความหวังครั้งใหม่เกิดขึ้นในเรื่องราวของความรักด้วยเช่นเดียวกันนะ ทีนี้ถามว่าบางท่านคาดหวังการรอคอยการได้เจอกัน energy ของมาบอกว่า successful นะ ก่อนหน้านี้อาจจะเครียดไปสักหน่อยเรื่องการรอคอยข่าวดีข่าวสารจากคู่ของคุณ ก็มองดูว่าปีหน้านี้นะทุกอย่างมันก็เริ่มจะดำเนินไปตามที่คุณต้องการนะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำกันหน่อยดีไหมว่านะคะ ในท้ายที่สุด Angel มีอะไรอยากที่จะบอกคุณ คุณอาจจะต้องเหนื่อยกับการตัดสินใจเลือกนะปีหน้านี้เห็นไหมคะ <laughs> Get creative เอาล่ะคุณอาจจะต้องตัดสินใจนะ คิดทุกสิ่งทุกอย่างวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตัวคุณเองในปีหน้านี้ เพราะความสำเร็จมันใกล้เข้ามาทุกทีและคุณจะต้องรับมือให้ได้กับสิ่งนั้นเนาะรับมือให้ได้ว่าตกลงแล้วจะตัดสินใจเลือกใคร จะทำอะไร จะอยู่ที่ไหนนะคะอะไรก็ตามที่ทำให้คุณมีความสุขแล้วมันไม่ยากต้องบอกเลย เพราะคุณผ่านเรื่องยากมาเยอะ Judgment ออกมาบอกว่าหนทางใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ยากและไม่ได้หนักหนาขนาดนั้น มันเป็นอะไรที่ลงตัวเรียกได้ว่าแมทชีวิตแมทแล้วก็จะต้องได้พบเจอคู่แมทด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เอาละค่ะขอคำแนะนำจาก Angel ว้าว Awakening ปีหน้านี้เป็นปีที่คุณตื่นรู้จริงๆ คุณรู้แล้วล่ะว่าคุณต้องการอะไร คุณรู้แล้วว่าความสุขของคุณอยู่ที่ไหน ดังนั้นผู้อ่านจะย้ำอยู่เสมอว่า คุณจะต้องตามกลิ่นความสุขของคุณไปให้ได้นะ เพราะคุณคือผู้ที่รับผิดชอบความสุขของคุณนะคะ 100% เต็มนับจากนี้เลยทีเดียวนะคะ เอาละค่ะ ปิดท้ายกันหน่อยนะด้วยข้อความจากความรัก เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Angel นะคะ มีข้อความอะไรอยากที่จะบอกคุณ สักครู่นะคะ เนื่องจากแอดมิน เอาละค่ะ แอดมินไม่ได้เตรียม อีกสำรับหนึ่งซึ่งผู้อ่านตั้งใจนะจะมอบให้จริงๆได้แล้ว ขอข้อความจาก Universe กันหน่อยค่ะว่ามีอะไรอยากที่จะบอกคุณ ขอบคุณแอดมินด้วยนะคะที่ support ผู้อ่านในทุกเรื่อง ผู้อ่านเอาสำรับนี้เก็บไว้ในกระเป๋าของตัวเองเองละค่ะ <laughs> ความผิดผู้อ่านนะ โอ้ we are soulmate โอ้ <laughs> กรี๊ดได้กรี๊ดได้ค่ะกรี๊ดได้นะเอาละ soul connection อยู่ตรงนี้แหมเน้นความรักล้วนๆเลยที่ราศีมังกร คุณจะได้พบ soulmate เขาหรือเธอคนนั้นคือ soulmate ของคุณและในเวลานี้ถ้าคุณรู้สึกว่าใครช่างดีกับคุณเหลือเกินเขาใช่หรือไม่ใช่ค่ะคุณอาจจะได้พบ soulmate ของคุณแล้ว soulmate ในที่นี้คุณอาจจะได้พบกับ soul connection เพื่อนคู่แท้ทางธุรกิจด้วยก็เป็นไปได้ รักและเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้สิ่งใหม่ๆดีๆเกิดขึ้นกับคุณในปีหน้านี้และปีต่อๆไป พบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ